ดีครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวด้วง หมูดำนะครับ หมูชิคิงดำนี่ครับผม ผมได้ประมูลมาได้นะตัวนี้ อุ๊ยกล้องสั่น เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับ อันนี้เป็นด้วงของไทยนะครับ นี่เลย เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวจะสีดำเลยนะครับ จะเหมือนกับหมูแดงที่ผมเคยรีวิวไปเลย เฮ้ยยังไม่เคยรีวิวแต่ผมเคยเลี้ยงนะ หมูแดง จะตัวเหมือนกันแล้ว แต่รู้สึกว่าหมูดำจะตัวใหญ่กว่านะครับ ผมได้มาแค่ตัวเดียวนะ ตอนนี้ที่ประมูลมาได้ เดี๋ยวจะรีวิวเป็นคู่อีกคลิปหน้านะ อันนี้เป็นการรีวิวแบบตัวเดียวๆตัวนี้พบได้ที่ภาคเหนือนะครับ เป็นด้วงของไทย ขนาดประมาณเจ็ดสิบกว่าๆนะครับตัวผมได้มาเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะ เกาะเจ็บมากนะพวกนี้ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะ ต้องทำให้เขาอยู่นิ่งนะพวกนี้ มันจะวัดยากมาก ผมก็ ต้องถ่ายไปด้วย เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมวัดได้เลยนะเดี๋ยวเล่นคลิปไปก็ได้ เนี่ยผมก็มาเจ็ดสิบสามมิลนะครับ เจ็ดสิบสามจุดสอง เนี่ยผม ถือว่าตัวค่อนข้างใหญ่นะ อืม ก็เป็นด้วงที่ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นด้วงที่ออกมาใน ช่วงฤดูของด้วงกว่างนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวเพาะที่ผมได้มา เป็นรุ่น ดับเบิลยู เอฟ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมพาดูเขาใกล้ๆกล้องสั่นกล้องสั่น สวยมากนะครับตัวนี้ เป็นครั้งแรกที่ผมไม่เคยเลี้ยงกันนะ แบบตัวเต็มวัย อันนี้เป็นอุณหภูมิที่ผมใช้เลี้ยงนะครับ จะเป็นประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า นะครับ ประมาณนี้ ช่วงหน้าร้อนนะครับตอนนี้ ความชื้นก็ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่ากำลังดี ไม่ชื้นไปนะครับ เลี้ยงร้อนก็ได้นะครับ แต่ไม่ควรร้อนมาก เดี๋ยวเขาจะอายุขัยสั้นนะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นกรงที่ผมใช้เลี้ยงนะครับ ถามว่าใหญ่ไหมก็เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะ ขนาดกำลังพอดีครับสำหรับด้วงไซส์นี้ สูงประมาณตีไปเจ็ดเซนครับ ความสูง ความกว้างก็ประมาณสิบสอง น่าจะสิบสองคูณสิบสองนะครับ ใช่ใช่สิบสองคูณสิบสอง ก็เป็นขนาดที่กำลังดีนะครับ ถ้าด้วงตัวใหญ่กว่านี้ก็ควรเพิ่มขนาดนะครับ นี่ผมจะปล่อยลงมาอย่างนี้ นี่จะเป็นอาหารนี่ อันนี้เป็นปีโป้นะครับตรงนี้ ไม่ใช่ก้อนดินนะ ปีโป้ดุมใช้เลี้ยงก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่เลย ผมสั่งมาแพ็คใหญ่เลย เห็นไหม ใช้ทีเดียวยาวๆนะครับ เขาไม่ได้จ่ายนะครับ แต่ผมรีวิวให้เฉย ของก็ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นฝาปิด จะมีฝาปิดแยก เหมือนจะเป็นกล่องเลี้ยงแมงมุมนะ แต่ผมเอามาเลี้ยงด้วง ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะ ปุ๊บ มีรูอากาศให้ด้วยครับ เพราะเจาะมาให้เลยนะเนี่ย ผมไม่ได้เจาะนะ ก็สะดวกดีครับ ถ้าอยากจะให้อาหารก็อย่างดีเราก็เปิดแค่ตรงนี้ก็ได้นะ ปุ๊บ เห็นไหม เห็นด้วงชัดเลย หรือถ้าบางคนอยากเลี้ยงกองใหญ่กลัวด้วงอึดอัดนะ ก็มีนะ
A few moments later.
นี่นะผม อันนี้จะเป็นกองใหญ่ที่ผมสั่งมา ผมก็ไม่ได้เจาะรูเองเช่นเคยนะ เขาเจาะมาให้อยู่แล้ว จะมีฝามาให้ด้วย นี่นะ นี่ก็ฝาก็มีเจาะรูนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะใหญ่กว่า เท่าตัวความสูงพอๆกันนะครับเหมือนจะสูงกว่านิดนึงด้วยประมาณแปดเซน แต่ใหญ่กว่าประมาณสองเท่าได้เลย นี่ครับด้วงก็จะมีอึดอัดนะแต่สำหรับผมแค่นี้ก็พอแล้ว แค่ด้วงหันตัวได้ก็โอเคแล้วครับ ต้องระวังเรื่องเรื่องด้วงปีนออกเลยนะเราควรสูงเกินเจ็ดนะครับ ถ้าสูงน้อยกว่าเจ็ดนี่ด้วงด้วงออกได้นะ ก็กล่องนี้ก็ถือว่าดีแล้ว ด้วงออกไม่ได้ เผื่อบางคนสนใจผมขายอยู่นะครับกล่องนี้ แต่ราคายังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวทักมาคุยอีกทีได้ ถ้าสั่งด้วงเดี๋ยวผมจะแถมกล่องไว้ด้วยถ้าบางคนอยากได้กล่องนะ ผมจะคิดเพิ่มนิดหน่อย แต่ก็ไม่แพงมากครับ ดีกว่าไปหาซื้อเองแน่นอน ผมพามาชมตัวจริงรอบนึงนะ นี่เลย วัดขนาดลำตัวให้ดูนะ ประมาณยี่สิบแปดครับ ถือว่าใหญ่อยู่นะสำหรับชนิดนี้ ยี่สิบแปดมิล แชร์เขาผมจะวัดแชร์เขาให้ดูด้วย มือสั่นนิดนึงนะครับ ตื่นเต้น หน่อย มาสิบหกจุดห้าแล้วสิบหกจุดสี่ เนี่ยผม มันจะประมาณนี้แหละ ผมก็มือไม่ค่อยนิ่งนะ จะให้วัดในตรงเป๊ะก็คงลำบากหน่อย ถ้าคร่าวๆประมาณนี้ครับ ใหญ่มาก นี่ เป็นด้วงที่เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่ายเพาะง่าย สำหรับมือใหม่ ใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับ ช่องทาง ใต้ใต้คลิปนี้นะครับผมจะทิ้งไว้ให้ ทาง Facebook นะครับ แล้วก็ ไอ จี สนใจก็ทักมาได้นะครับ ราคาไม่แพงครับตัวนี้ ผมจะปล่อยให้ในราคาถูกๆเลย ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ลุ้นว่าจะเป็นอะไร ไปกันเลยครับ